ดังพระวาจา ประทานแก่ผู้ไว้วางใจ ไม่คืนกลับไป ก่อนได้หล่อเลี้ยงจิตใจ ฉันนั้น
พระคริสตเจ้าส่องแสงท่ามกลางดวงใจโปรดเปิดดวงใจ อย่าให้ความมืดเข้าครอบครอง พระคริสตเจ้าส่องแสงท่ามกลางดวงใจเปิดใจเราด้วยความรักของพระองค์ พระคริสตเจ้าส่องแสงท่ามกลางดวงใจโปรดเปิดดวงใจ อย่าให้ความมืดเข้าครอบครอง พระคริสตเจ้าส่องแสงท่ามกลางดวงใจเปิดใจเราด้วยความรักของพระองค์ พระคริสตเจ้าส่องแสงท่ามกลางดวงใจโปรดเปิดดวงใจ อย่าให้ความมืดเข้าครอบครอง พระคริสตเจ้าส่องแสงท่ามกลางดวงใจเปิดใจเราด้วยความรักของพระองค์
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
พบกับพ่อบู
พ่อโจ
และพ่อตอน
ในรายการซีนา
ซีนาปิส
ซีนาปิส
เมล็ดพันธุ์แห่งพระวาจาที่นำเรามาพบกับอัศจรรย์และความรักของพระเจ้า เป็นที่ทราบดีกันอยู่ว่าเมล็ด Sinapis เป็นเมล็ดผักที่เล็กที่สุด แต่เมื่อมันได้เติบใหญ่แล้ว มันกลับกลายเป็นผักที่ใหญ่ จนนกในอากาศสามารถมาทำรังได้ เช่นเดียวกับผู้ที่เจริญชีวิตตามพระวาจาของพระเจ้า ก็สามารถดึงดูดผู้คนมากมายให้มาพึ่งพาในพระเจ้าได้สำหรับบทเพลงที่พี่น้องเพิ่งจะฟังผ่านไปเมื่อสักครู่นี้มีชื่อบทเพลงว่าพระคริสต์องค์ความสว่าง พระคริสตเจ้านั้นเป็นแสงสว่างที่แท้จริงที่พระคัมภีร์ได้บันทึกไว้ และพระองค์นั้นส่องสว่างจิตใจของเรา ให้เรานั้นจะได้มีเป้าหมายแล้วก็รู้ความหมายและรู้คุณค่าของการดำเนินชีวิต สำหรับหัวข้อพระวาจาประจำสัปดาห์นี้ จงตามเรามาเถิด
พี่น้องครับอาทิตย์นี้ ยี่สิบสอง มกราคม สัปดาห์ที่สาม เทศกาลธรรมดา บทอ่านที่หนึ่งจากหนังสือประกาศกอิสยาห์บทที่แปด ข้อ ยี่สิบสาม ถึงบทที่เก้า ข้อ สาม ครับ
พระวาจาของพระเจ้าจากบทอ่านที่หนึ่ง เมื่อเราได้มีโอกาสเปิดในพระคัมภีร์ก็จะได้มีหัวข้อเขียนได้บอกและได้พูดถึงพระวาจาตอนนี้ว่าการปลดปล่อยเป็นอิสระ ซึ่งข้อความตรงนี้ เป็นการกล่าวและการทำนายถึงอนาคตอันรุ่งเรือง ที่ตรงข้ามกับสถานการณ์ในอดีตที่ผ่านมา เพราะช่วงเวลาดังกล่าวกองทัพอัสซีเรียได้เข้ามาบุกยึดครองและมากวาดต้อนประชาชนให้ไปเป็นทาสให้ไปเป็นเชลยที่ดินแดนเนรเทศ โดยในข้อความตอนต่อไปหลังจากที่เราได้อ่านพระวาจาตอนนี้ประกาศกอิสยาห์ก็ได้ทำนายถึงวันของพระยาเวห์ เมื่อพระองค์จะทรงปลดปล่อยผู้ถูกจับไปเป็นเชลย ชีวิตของเราทุกคนในบางครั้งหรือว่าในหลายๆครั้งก็ตามเราทุกคน ต่างก็มีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาปลุกเรานะครับตรงนี้ให้เราได้เชื่อมั่น และให้เรามีความหวังในองค์พระผู้เป็นเจ้า ว่าพระองค์จะทรงช่วยเราเหมือนกับที่พระองค์ได้ทรงช่วยชาวอิสราเอลในอดีตที่ผ่านมา พระองค์จะทรงช่วยเราจากปัญหาต่างๆมีปัญหามีอุปสรรคพระองค์จะทรงช่วยเราเพราะพระองค์ก็ได้เคยกระทำในอดีตต่อประชากรของพระองค์และพระองค์ก็จะทำเช่นนี้กับเราณปัจจุบันเช่นเดียวกันครับ
ผมชอบที่พ่อตอนบอกตอนท่อนหนึ่งใช่ไหมว่า เหมือนกับชีวิตเราหรืออาจจะเปรียบเทียบชาวอิสราเอลที่ว่า อุปสรรคปัญหาเข้ามามันปลุกเรา แต่ปลุกเราไม่ได้แบบให้ตื่นตระหนกให้แบบ
ครับผม
กระวนกระวายใช่ไหมแต่ให้มีความเชื่อมั่นในพระเจ้ามากขึ้นว่าเอ๊ะบางอย่างนั้นเราทำเต็มที่แล้วแต่ถ้าเกินความสามารถ ก็ต้องเป็นความเชื่อมั่นในพระองค์ที่เราต้องมั่นใจว่าพระองค์ก็จะช่วยเราเหมือนที่ช่วยชาวอิสราเอลโดยเฉพาะพ้นจากการเป็นทาสหลายครั้ง
จริงครับใช่ครับเพราะในหลายๆครั้งณปัจจุบันเนี่ยเวลาที่คนเรามีปัญหาอะไรต่างๆมากมายเนี่ยพอปฏิบัติด้วยตนเองไม่ได้เนี่ยก็จะมักที่จะไปหาสิ่งของเหนือธรรมชาติมาช่วยเราแต่ตรงนี้เอง
ใช่ไหมครับ อืม อืม
ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนด้วยเช่นกันว่าเราก็ต้องไม่ลืมว่าจากที่เหนือจากที่มนุษย์ที่เราเป็นอยู่กำลังดำเนินชีวิตอยู่เนี่ยเราคริสตชนเราก็มีองค์พระผู้เป็นเจ้า อยู่กับเราตลอดเวลาพระองค์ support เราทุกๆเวลาให้เราเชื่อมั่นในพระองค์ตรงนี้ครับ
อืม อืมขอบคุณพ่อตอนเพราะว่า มันก็ใช่นะหลายอย่างบางทีเอ๊ะบางอย่างเจออุปสรรคเราไม่ได้คิดถึงพระเจ้านะเรากลับคิดถึงสิ่งอื่น ที่จริงๆพระเจ้านี่ยิ่งใหญ่ที่สุดและได้ประทานพระองค์เองให้แก่เรากลับไปหาสิ่งเหนือธรรมชาติที่เป็นสิ่งอื่นแต่อาจจะต่ำกว่ามนุษย์เราด้วยซ้ำแล้วก็เราก็หลงทางไปใช่ไหมครับหรือบางครั้งกลายเป็นว่าสิ้นหวังอยู่กับตัวเองซึ่งก็ไม่ใช่ทางออกทั้งคู่แต่การคิดถึงพระเจ้านั้นทำให้
ครับผม
เห็นแสงสว่าง มีความหวังครับ
ครับผม
บทอ่านที่สอง บทอ่านจากจดหมายนบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโครินธ์ฉบับที่หนึ่ง บทที่หนึ่ง ข้อสิบถึงสิบสามและข้อสิบเจ็ดครับ
นักบุญเปาโลเขียนถึงชาวโครินธ์ในตอนนี้นะครับท่านได้ขอร้องชาวโครินธ์ในพระนามของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้านะครับว่า ให้ท่านปองดองกันมีจิตใจและความเห็นตรงกันครับพี่น้องเราสามารถเห็นต่างได้แต่ขออย่าให้ความเห็นต่างนั้นนำความแตกแยกนะครับวันนี้นักบุญเปาโลก็พยายามตบให้เข้าร่องเข้ารอยนะครับพยายามปรับให้เข้าร่องเข้ารอยท่านก็บอกว่าที่ท่านทะเลาะกันเพราะว่าบางคนบอกว่าข้าพเจ้าเป็นพวกของเปาโลนะ หรือฉันเป็นพวกของอปอลโลหรือฉันเป็นพวกพวกของเคฟาสหรือนักบุญเปโตรนะครับหรือฉันเป็นพวกของพระคริสต์แล้ว นักบุญเปาโลก็สรุปเลยว่าจะมีการแบ่งแยกในพระคริสต์นั้นหรือถ้าเราจำได้พระเยซูเจ้านั้นพระองค์ทรงเป็นศีรษะของพระกายแล้วพวกเราเป็นเพียงอวัยวะนะครับดังนั้นการที่เรามาบอกว่าเราเป็นพวกของคนนั้นคนนู้นคนนี้เราเป็นพวกของอวัยวะต่างๆซึ่งไม่ได้มีความสำคัญอะไรหรือเป็นแค่องค์ประกอบส่วนประกอบแต่ที่คุณพ่อโจได้พูดเมื่อสักครู่นี้ว่าส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือองค์พระคริสตเจ้าซึ่งพระองค์ทรงเป็นศีรษะของพระกายนั้นนะครับดังนั้นมันเกิดขึ้นในพระศาสนาจักรแม้กระทั่งทุกวันนี้พี่น้องหลายครั้งพวกเราหลง ติดกับดักนะครับการที่เรามีองค์กรมีคณะต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับเราเข้ากับคณะนี้เราเข้ากับองค์กรนี้เราก็บอกว่าอุ๊ยเราขึ้นเรานับถือรูปรูปนี้ต้องเอ่ยคำคำนี้อะไรเงี้ยบางครั้งเราหลงซึ่งเป้าหมายของทุกหน่วยงานของทุกองค์กรหรือทุกคณะนั้นจะต้องมุ่งไปที่องค์พระเยซูเจ้านะครับแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นเพราะว่าถ้าท่านหยุดแค่นักบุญองค์นี้หรือผู้ตั้งคณะองค์นี้ท่านก็ไปไม่ถึงพระเยซูแต่ถ้าเรา ให้ผู้ตั้งคณะของเราหรือคณะองค์กรของเราที่เราสังกัดที่เรามีความศรัทธาโดยส่วนตัวเนี่ย นำเราเป็นสะพานให้ไปถึงพระเยซูเจ้าเนี่ยอันนี้ถือว่าถูกต้องแล้วผู้ตั้งคณะก็คงปรารถนาเช่นนั้นเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเราอย่าติดกับดักต่างๆเหล่านี้แต่ให้เรามุ่งไปที่องค์พระเยซูเจ้าแต่เพียงผู้เดียวและอีกประเด็นหนึ่งนะครับพระคริสตเจ้าไม่ได้ทรงส่งข้าพเจ้ามาทำพิธีล้างแต่ทรงส่งมาประกาศข่าวดีพี่น้อง เราทุกคนไม่สามารถทำพิธีล้างให้ใครได้แต่สิ่งหนึ่งที่เราทุกคนทำได้แม้จะไม่ได้เป็นคุณพ่อพระสงฆ์นักบวชก็คือเราประกาศข่าวดีได้ตอนนี้เรามีเครื่องมืออันทันสมัยหลายสิ่งหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok Instagram หรืออะไรช่องทางเหล่านี้สามารถประกาศ พระวาจาของพระเจ้าได้หมดเลยหรือพี่น้องไม่ไม่โพสต์ลงไปเองพี่น้องก็แชร์ก็ได้หรืออย่างรายการเราเนี่ยเป็นรายการที่ควรจะแชร์มากที่สุดเลยนะครับเพราะว่าเป็นรายการที่ดีมีสาระนะครับดังนั้นเราพยายามให้พี่น้องมุ่งไปถึงองค์พระคริสตเจ้าซึ่งเป็นศูนย์กลางนะครับดังนั้นนักบุญเปาโลบอกกับเราว่าการประกาศนี้ก็ไม่ได้ ไม่ใช่ด้วยสำนวนโวหาร เพราะว่าถ้าประกาศด้วยสำนวนโวหารอันชาญฉลาดแล้ว เกรงว่าจะทำไม้กางเขนของพระเยซูคริสต์เจ้านั้นเสื่อมประสิทธิภาพลงนะครับ ดังนั้นพี่น้องอย่าติด เพียงแค่ สำนวนโวหารของผู้ที่นำเสนอหน้าตารูปลักษณ์หรืออะไรพวกนี้ แม้ว่าจะน่าดูน่ามองก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่ดีที่พระผู้เป็นเจ้าสร้างมาก็ขอบคุณพระเจ้า แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องให้สายตาของเรานั้นปักไปก็คือที่ไม้กางเขนขององค์พระเยซูเจ้า นี่คือเครื่องหมายแห่งความรอดพ้นอย่างแท้จริงครับ
อืมจริงนะครับผมชอบที่บอกว่า เราทุกคนนั้นไม่สามารถไปทำพิธีล้างบาปได้แต่ว่าเราทุกคนประกาศข่าวดีได้
ครับ
หมายถึงสัตบุรุษ
ก็ทำได้
นักบวชพี่น้องทุกคนนี่คือหน้าที่ประกาศข่าวดี
ครับ
แต่ผมก็เกิดไอเดียอันนึงนะ แต่พวกเราเนี่ยทำพิธีล้างบาปได้
ใช่ใช่พวกเราทำได้
ก็ต้องถามตัวเราเองด้วยว่าเราแค่ล้างบาปหรือเปล่า
อืม
หรือเราประกาศข่าวดีด้วยหมายถึงหน้าที่ของพระสงฆ์ บรรดาคุณพ่อเจ้าอาวาส
บางทีเราอาจจะ
บรรดาคุณพ่อทุกคนที่เราประกอบศีลล้างบาปเอ๊ะ
อาจจะหาคนล้างบาปเยอะแยะ แต่บางครั้งอาจจะไม่ได้เขาประกาศข่าวดี
คือผมมองว่าเราไม่ได้จบแค่
อืม
รับศีลล้างบาป ลงทะเบียนแล้วก็จำนวนคริสตชนเพิ่มขึ้นแล้วก็หมดหน้าที่ของบรรดาคุณพ่อ
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็ปล่อยไป
นี่เป็นเพียงแค่การเริ่มต้น
แต่แต่หน้าที่นั้นคือคุณพ่ออ่าปลดศีลล้างบาปแล้วเราต้องประกาศข่าวดีให้เขาและนำให้เขานั้นเป็นผู้ประกาศข่าวดีอย่างต่อเนื่องให้กับทุกๆคนมันก็ท้าทายเหมือนกันนะเพราะพระสันตะปาปาฟรังซิส
อืมอืม
ผมฟังท่านสอนทีไรไม่พ้นนะรู้สึกท่านกำลัง พูดถึงพระสงฆ์เสมอเลยเตือนบางครั้งก็พูดตรงๆท่านก็ตำหนิพระสงฆ์
อืม
แล้วก็อยากให้พระสงฆ์เราปฏิบัติตนให้ดีขึ้นกว่านี้โดยเฉพาะการประกาศข่าวดี ที่จะต้อง ลงไม้ลงมือทำทุกช่องทางทุกอย่างประมาณว่าถ้าพระเยซูนั้นเกิดในยุคเราเนี่ย พระองค์ก็ใช้ทุกอย่าง เพราะเมื่อก่อนพระองค์เดินไปทุกที่เลย
อืมอืมอืม
ขึ้นเรือใช่ไหมครับขึ้นภูเขา ทุกที่ที่พระองค์จะพูดและคนจะฟังได้พระองค์ก็ทำหมดถ้าพระองค์อยู่ในยุคของเราพระองค์คงจะใช้สารพัดเครื่องมือ ที่มีทั้งหมดที่ทุกคนทุกเจเนอเรชันใช้เพื่อไปถึงคนทุกคนก็เหมือนกันเนาะ
ครับ ครับ
บทอ่านที่สามจากพระวรสารนบุญมัทธิวบทที่สี่ข้อสิบสองถึงยี่สิบสาม ซึ่งก็มีหัวข้อพระวาจาในนี้จงตามเรามาเถิด เป็นคำเรียกที่พระเยซูเจ้านั้น เรียกศิษย์เรียกว่ากลุ่มแรกๆเลยก็ได้และศิษย์ของพระองค์นั้นที่เป็นชาวประมงนะครับก็ทิ้งทุกอย่างไว้ทิ้งแหทิ้งอวนทิ้งเรือและตามพระองค์ไปทันที และก่อนหน้านี้นะครับก็มีข้อความว่าพระเยซูเจ้าทรงเริ่มประกาศเทศนาว่าจงกลับใจเถิดเพราะอาณาจักรสวรรค์อยู่ใกล้แล้ว จริงๆนั้นมีข้อความมีพระวาจามากมายและค่อนข้างยาวในบทนี้แต่ผมหยิบตรงนี้ขึ้นมาเพราะว่าน่าสนใจ คำว่าประกาศ เทศนา บอกว่าถ้าเป็นคนไทยได้ยินก็คงจะแบบ <laughs> มีคุณพ่อคนนี้จะมาเทศนาคงจะแบบ กุมขมับแล้วก็คงไม่อยากไปฟัง
ครับ
นะหรือว่าเชิญไปฟังเทศก็คงไม่ไม่ค่อยรู้สึกตื่นเต้นเท่าไหร่แต่ว่าชาวกรีกเมื่อเขาได้ยินคำนี้เขาตื่นเต้นนะครับคำว่าประกาศเทศนาเทศนาเนี่ยหรือว่าเครุกเซนในภาษากรีกเนี่ย มันหมายถึงไม่ใช่แค่เทศนาธรรมดาแต่มันการประกาศสารของพระมหากษัตริย์
ครับ
เพราะฉะนั้นชาวกรีกเมื่อได้ยินคำนี้โอ้รู้สึกว่า
ยิ่งใหญ่
โอ้มันยิ่งใหญ่สารนี้มันไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะพูด มันสำคัญและไม่ได้มีโอกาสบ่อยๆเมื่อพระเยซูเจ้าประกาศเทศนาซึ่งพระคัมภีร์เมื่อใช้คำนี้บันทึกเอาไว้เครุกเซนเนี่ย แปลว่ามันไม่ใช่ธรรมดานะทุกคนก็อยากที่จะฟังและคนที่จะประกาศเนี่ยก็ได้รับสิทธิ ได้รับอำนาจจากกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งนี่หมายถึงพระเยซูเจ้าที่ได้รับจากพระบิดา และคนก็ฟัง และแน่นอนแค่พระองค์บอกว่าจงตามเรามา คนที่ไม่รู้จักบอกกับคนที่ยังไม่รู้จัก แต่ก็ทิ้งแล้วตามไปทำให้เห็นว่าการประกาศของพระเยซูเจ้านั้น ไม่ใช่แค่ข่าวดีธรรมดานะครับแต่เป็นข่าวดีที่มีพลัง ที่มีอำนาจ และได้รับคำนี้มาจากพระเจ้าพระบิดาของเรา มันก็เลยทำให้เราเห็นถึงชีวิตคริสตชนเราว่าโดยเฉพาะบรรดา เรียกว่าพวกเราทั้งสามคนนะจะเรียกว่าอะไรดีมนุษย์บาทหลวง มนุษย์เจ้าอาวาส มนุษย์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสทั้งหลายก็คงจะต้อง ตระหนักเหมือนกันว่าหน้าที่ที่เราต้องใช้ต้องทำในวันอาทิตย์โดยเฉพาะในวันอาทิตย์ในการเทศสอนคงจะต้องเตรียม ต้องประกาศข่าวดีนะคงไม่ได้ไปด่าพี่น้อง คงไม่ได้ไปตำหนิติเตียนทำให้คนกับ เสียใจท้อแท้ไปอีกแต่คนบางทีเขาสิ้นหวังเสียใจท้อแท้เขามาวัดวันอาทิตย์ฟังพระวาจาอยากฟังคำเทศนาที่ชุบชูกำลังให้ชีวิตเขามีพลังกลับไปทำงานเจ็ดวันแล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่ง นี่ก็สำคัญทีเดียวเพราะว่าการประกาศของพระเยซูเป็นเช่นนี้ทำให้คนอ่อนแรงมีกำลัง ทำให้คนสิ้นหวัง มีความหวัง ก็ ไม่กล้าเตือนพี่น้องแล้วกันนะ ก็คือเตือนพวกเราแล้วก็แบ่งปันให้กับพี่น้องว่าพี่น้องก็ทำได้การประกาศเทศนาพี่น้องรับศีลล้างบาปแล้วพี่น้องได้รับสิทธิในการประกาศข่าวดีแล้วก็เป็นหน้าที่ที่จะประกาศให้รู้ว่าอาณาจักรสวรรค์นั้นอยู่ใกล้แล้วอยู่กับตัวของเรานะครับ จงตามเรามาเถิดขอให้เราเมื่อพูดคำนี้พี่น้องอยากตามเรามาไม่ใช่เพราะพ่อพูดจงตามเรามาเถิด พี่น้องบอก bye bye แล้ว ไม่ตามแล้วเชิญคุณพ่อไปคนเดียวไม่มีใครตามพ่อไปด้วยซ้ำใช่ไหมครับพระวาจานี้มันก็เตือนใจเราแล้วก็เราคิดจะชวนทุกคนเลยว่าขอให้พระวาจาของพระองค์นั้นศีลล้างบาปที่พระองค์ประทานให้เรานั้นเมื่อเราได้รับอำนาจมาแล้วเราใช้คำพูดที่ออกจากปากของคุณพ่อ สู่พี่น้องสัตบุรุษนั้นเป็นข่าวดี บางครั้งพี่น้องอาจจะมีคำถามสงสัยอะไรมาให้เราตอบเขาเป็นคำตอบที่ทำให้เขานั้นได้รับ ข่าวดีได้เห็นพระคริสตเจ้าประทับอยู่และนำพี่น้องนั้นกลับมาหาพระองค์
แต่ก่อนนี้ผมชอบอ่านพวกหนังสือที่เขาเขียนข้อคิดดีๆอ่ะหรือว่าคำที่มันน่าอ่าน อาของหลายๆคนที่เขียนแล้วก็ได้ข้อคิดแต่ผมว่าไม่เทียบพระวาจาของพระเจ้านะเพราะว่าคำเหล่านั้นแม้ว่าจะกินใจหรืออะไรแต่มันไม่มีพลังมันขาดพลัง
อืม
ผมว่าเวลาที่เราอ่านพระวาจาของพระเจ้าเนี่ยบางทีเราแทบไม่ได้อย่างเหมือนอย่างที่คุณพ่อโจได้อ่านบ้างแล้วก็ได้อธิบายบ้าง คือในตัวพระวาจาเนี่ยมันมีพลังเราไม่ต้องหาคำอื่นมาเลย มันมีพลังในตัวดังนั้นเวลาที่เราอ่านพระวาจาเหมือนเราได้กินกินคำนั้นเข้าไปแล้วถ้ามันเข้าไปอยู่ในใจของเราเนี่ยมันจะทำให้เรามีพลังใจแล้วถ้าเรามีพลังใจเมื่อไหร่เนี่ยเราจะทำสิ่งต่างๆด้วยพระวาจาที่เข้ามาอยู่ในใจเราแล้วเมื่อมันกินใจเราก็เป็นข้อคิดสำหรับผมเองนะครับ
อืม ใช่ เมื่อก่อนผมก็ชอบอ่านหนังสือ เราคงจะคล้ายๆกันอยู่บ้านเนน อ่านบทกลอน
ใช่ใช่
บทกวี บทความทรงคุณค่า
อ่าหรือคำคมหรืออะไรพวกนี้
ในเพจในเฟซไลฟ์โค้ช จิตวิทยา
ครับ
รู้สึกมันมีพลังผลักดัน มันใช่ มันก็เป็นความรู้ที่สกัดออกมาแล้ว
ใช่
แต่สุดท้าย พอผมมาอ่านพระวาจาของพระเจ้าแล้วมันต่างกัน
ครับ
ไม่ต้องคิดวิเคราะห์ตีความ พระวาจาของพระองค์นั้นมีพลังอยู่ภายใน และทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงด้วย แต่ที่สำคัญไม่เสียตังค์ด้วยนะครับ
ใช่ใช่ ใช่
หนังสือยังแทบไม่ต้องซื้อเลยพระคัมภีร์เราเกือบแทบเรียกว่าจะแจกให้กับ
<laughs> ครับครับ
ในตามวัดตามที่ต่างๆใช่ไหมครับ อาจจะยังแบบแจกแล้วโอ้ยังไม่มีคนเอาด้วยซ้ำ
หรือตอนนี้เข้าไปใน App Store หรือแอปพลิเคชันต่างๆดาวน์โหลดมาได้เนาะ
ใช่ ผมก็ใช้ใน Android นะ
มาใช้อยู่ในมือถือ
ในแอปพลิเคชันมีพระคัมภีร์คาทอลิกดาวน์โหลดเข้ามาได้เลย
ครับ ครับผม
เมื่อได้ฟังจากคุณพ่อบูและจากคุณพ่อโจแล้ว ก็ทำให้ตัวผมเองครับ ก็ได้คิดนะว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยได้เคยทำงานอยู่ที่บ้านเนนก็ดีเนี่ยทั้งที่บ้านเนนเล็กหรือที่บ้านเนนใหญ่ก็ดีเนี่ยได้อยู่เกี่ยวกับ ชมรมเกี่ยวกับการศึกษา ซึ่งต้องมีหนังสือมีวารสารออกไปเนี่ยและหลายๆครั้งเนี่ยเราก็ต้องถ่ายทอดบทความบทพระวารสาร เกี่ยวไปด้วย แต่ว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราก็ต้องพยายามที่จะดึงเรื่องที่มันให้มีสาระลงมาด้วย ไม่ใช่จับแค่วิชาการทั่วไปอย่างเดียวเท่านั้น แต่บางทีเราก็ต้องในฐานะที่เราเป็นอยู่ในหน่วยงาน อยู่ในบุคลากรทางด้านศาสนาเนี่ยเราก็ดึงโยงพระวาจาของพระเข้ามา บทข้อความคิดที่ดีๆเข้ามา จากนักบุญท่านนั้นท่านนี้ก็ดีเนี่ย เราก็ยังมาใส่ในสิ่งที่เราต้องการที่จะเผยแผ่ให้คนอื่นได้ทราบด้วยเช่นกัน เพราะตรงนี้เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่านอกจากที่เราจะรับพลังมาเองแล้ว เหมือนที่คุณพ่อบูหรือคุณพ่อโจได้กล่าวเมื่อสักครู่เนี่ย เมื่อเราได้มีส่วนในการทำหน้าที่ต่างๆ เราก็จะสามารถส่งทอดออกไป ให้คนอื่นได้ เผยแผ่ออกไปสู่บุคคลอื่นได้ ก็ผ่านมาจากตัวเราสู่บุคคลรอบข้างได้ครับผม
ก็หมายความว่าเมื่อเรา อ่านแล้วพระวาจาอยู่กับเรา ไปพบปะเจอผู้ใด
ใช่
เราก็เป็นผู้ถ่ายทอด พระวาจาสิ่งนั้นได้จากความคิดคำพูดการปฏิบัติของเราเนาะซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องยากถ้าบอกว่าแบ่งปันให้กับพี่น้องฟังไม่ใช่เรื่องห่างไกลพี่น้องก็สามารถทำได้นะอ่านพระวาจามีเวลา
ส่งต่อ
ก็ปฏิบัติตามแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกถ่ายทอด
ครับผม
ไปด้วยพฤติกรรมบุคลิกนิสัยการกระทำของเราให้กับผู้อื่น
จะแบ่งปันพูดคุยแชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกันตรงนี้ครับ
อืม ครับ ขออนุญาตสรุปพระวาจาประจำสัปดาห์นี้ในหัวข้อจงตามเรามาเถิด ก็คำนี้ ตามใครนะครับมีคนเดียวเท่านั้นก็คือตาม พระเยซูคริสต์เจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ได้ตามคุณพ่อบูนะฮะไม่ได้ตามคุณพ่อตอนไม่ได้ตามผม ไม่ได้ตามคุณพ่อท่านใดท่านหนึ่ง หรือตามผู้นำท่านใด แต่ว่าที่จะต้องตามนั้นก็คือพระคริสต์เจ้าผู้เป็นศีรษะของพระศาสนจักร ดังในบทอ่านที่สองนบุญเปาโลถึงชาวโครินธ์นะ มีการทะเลาะกัน นะฉันเป็นพวกกับพอลโลฉันเป็นพวกเคฟาสฉันเป็นพวกพระคริสต์ฉันเป็นพวกนั้นพวกนี้ ผิดแล้ว ไม่มีทั้งนั้นนะครับไม่มีพวกพ่อบูนะฮะไม่มีพวกพ่อตอนไม่มีพวกพ่อโจ ถ้ามีนี่ถือว่าไม่ใช่นะฮะ มีพวกเดียวคือพวก กลุ่มชนเป็นพวกของพระเยซูคริสต์เจ้าเรารับศีลล้างบาป ในนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระเยซูคริสต์เจ้าไม่ใช่ศีลล้างบาปในนามของคุณพ่อบูอย่างนี้นะครับไม่มีหรือในนามของคุณพ่อเจ้าวัด คนนี้เท่านั้นคนอื่นไม่ใช่ก็ไม่ถูกศีลล้างบาปเป็นของพระเยซูคริสต์เจ้าประทานให้เราเพราะฉะนั้นเราจึงเป็นของพระคริสต์เจ้าผู้เดียวเท่านั้น และในพระคริสต์เจ้านั้นไม่มีการแตกแยก ไม่มีการแบ่งแยก แม้พระศาสนจักรจะบริหารโครงสร้างมีองค์กรต่างๆก็ถูกต้องแล้วทำให้เกิดการบริหารงานที่ง่าย แต่ก็ไม่ได้ทำให้เราแยกแยกว่านี่กลุ่มของแบบนี่กลุ่มพ่อตอนี่กลุ่มพ่อบูนี่กลุ่มพ่อคนนั้นนี่กลุ่มนี้ไม่มีทุกกลุ่มนั้นทำงานภายใต้จิตตารมณ์เดียวคือจิตตารมณ์พระวรสารจิตตารมณ์ชีวิตของพระเยซูคริสต์เจ้าและรวมไปถึงนักบวชด้วยทุกคณะ ทุกองค์กรทุกที่ภายใต้จิตตารมณ์เดียวคือพระเยซูคริสต์เจ้านั้นทรงเป็นศีรษะ และพวกเราทุกคนนั้นต่างเป็นอวัยวะที่รับใช้ซึ่งกันและกัน เมื่อเป็นดังนี้แล้วจึงไม่มีความแตกแยก แต่มีความเป็นหนึ่งเดียวภายใต้ผู้นำเดียวคือพระเยซูคริสต์เจ้าส่วนพวกเราทุกคนนั้น ทั้งผมพระบุพระตอนเราเป็นแค่ผู้รับใช้ ผู้รับใช้ของพระวาจาผู้รับใช้ของพระคริสต์เจ้าที่เอาไปทำงานที่หลากหลายที่แตกต่างกันตามสถานที่ตามพันธกิจ แต่มีเป้าหมายเดียวเท่านั้นคือภายใต้และเพื่อพระเจ้าพระเยซูคริสต์เจ้า และในบทอ่านที่หนึ่งก็เช่นเดียวกัน พระคริสต์เจ้านั้นเป็นแสงสว่างที่ทำให้ประชากรที่เดินในความมืดนั้นได้เห็น เมื่อเห็นความสว่างแล้วเขาจะเดินถูกทาง แต่ถ้าเดินในความมืด ต่างคนต่างเดินนะครับเดินซ้ายเดินขวาเดินตรงเดินชนกันเหยียบขาทะเลาะกัน ถ้าในที่ใดก็ตามชุมชนใดองค์กรใด ไม่มีผู้นำที่ดีที่แท้จริง ที่เป็นแสงสว่างของพระคริสตเจ้าก็สะท้อนไปให้สมาชิกในองค์กรนั้นเกิดการแตกแยกการทะเลาะเบาะแว้งการแยกกันเดินการไม่เป็นหนึ่งเดียวกัน เราก็เช่นเดียวกันเราอยู่ที่ไหนในองค์กรในชุมชนในวัดในสังฆมณฑลของเราเราจึงมีหน้าที่ที่จะต้องเป็นแสงของพระคริสตเจ้ายิ่งเป็นผู้นำด้วยต้องสะท้อนแสงของพระคริสต์ให้กับสมาชิกได้เห็นก็จะเกิดความเป็นหนึ่งเดียวกันเพราะเขาเดินในแสงสว่างให้ไม่เหยียบเท้ากันไม่ชนกันครับไม่มั่ว จะเกิดการแบ่งปันและเป็นหนึ่งเดียวกันด้วยนะครับ และในพระวรสารนบุญมัทธิว พระเยซูเจ้านั้นทรงประกาศเทศนาอย่างมีพลังอำนาจเพราะพระองค์นั้น ไม่ได้ไม่ได้เพียงประกาศเรื่องราวหรือข่าวของพระองค์เท่านั้นแต่พระองค์สะท้อนให้ไปเห็นพระบิดา ผู้ที่ทรงส่งพระองค์มา ทุกคนที่ฟังแม้กระทั่งบรรดาอัครสาวกได้ยินก็ติดตามทันทีพอรู้ว่านี่ไม่ใช่คำพูดธรรมดาของคนปกติธรรมดาแต่มาจากพระเจ้าที่ส่งมาจึงตามไปเป็นบรรดาศิษย์พระเยซู และพระเยซูก็บอกว่าจงกลับใจเถิดเพราะอาณาจักรสวรรค์ ใกล้อยู่แล้ว จริงๆแล้วสวรรค์ใกล้กว่าที่คิดนะครับไม่ต้องรอบอกว่าตายไปก่อน สวรรค์ เมื่อเรารับพระเจ้าเข้ามานะครับเมื่อให้ชีวิตนั้นมีพื้นที่ของพระเจ้าเข้ามาอยู่ด้วย เกิดสวรรค์แล้ว สวรรค์คือหมายความว่า เรานั้นได้อยู่กับพระองค์ใช่ไหมครับนรกก็คือที่ที่ไม่มีพระเจ้า เพราะฉะนั้นในชีวิตเราปัจจุบันตกนรกก็ได้นะครับถ้าเราไม่มีพระองค์ ถ้าในองค์กรชุมชนในหน่วยงานในหน่วยวัดไม่มีพระเจ้าประทับอยู่เกิดการทะเลาะเบาะแว้งคอร์รัปชันกันนั่นก็คือนรกแล้ว สวรรค์ไม่ได้อยู่ที่นั้นพระเจ้าไม่ได้ประทับที่นั่นแต่เมื่อเราต้อนรับพระคริสตเจ้าเข้ามาได้ทุกวันเวลานะในทางพระวาจาการฟังการปฏิบัติการแบ่งปันการอธิษฐานภาวนาที่นั้นเกิดสวรรค์ขึ้นทันทีเพราะพระคริสตเจ้าทรงประทับอยู่ที่นั่น และขอให้ถ้อยคำนี้จงตามเรามาเถิดนะครับได้ดังก้องในหัวใจของเราทุกคนคริสตชนโดยเฉพาะบรรดาผู้นำในชุมชนในกลุ่มองค์กรพระศาสนจักรจะได้เกิดสวรรค์ณแผ่นดินพระคริสตเจ้าประทับอยู่ที่นั่นกับพวกเราทุกๆคน ไม่ต้องรอแต่ณเวลานี้ทันทีขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
สำหรับบทเพลงที่เราจะรับฟังต่อไปนี้มีชื่อบทเพลงว่า ตามเรามา คำคำนี้เป็นคำที่มีความหมายเพราะว่าพระเยซูเจ้านั้นทรงเชื้อเชิญปกติถ้าพระองค์ไม่เชิญเราเราก็อยากจะตามพระองค์อยู่แล้วเรานี่ยิ่งพระองค์เอ่ยปากเราจะไม่ตอบรับคำเชิญนี้หรือ ดังนั้นขอให้เรานั้นจะได้คิดไตร่ตรองแล้วก็ ถามตัวเราเองว่าเราได้ติดตาม เสียงเรียกนั้นอยู่หรือเปล่าหรือเรา ได้ไปทางอื่นแล้วนะครับ ขอขอบคุณคุณครูรักที่ได้มาช่วยขับร้องบทเพลงส่งเสริมความเชื่อความศรัทธาในแต่ละครั้ง และขอขอบคุณคุณครูหนุ่มที่ได้มาควบคุมการผลิต ขอเชิญรับฟังบทเพลงได้แล้วครับ
ตามเรามาตามเรามาจากเคหาครอบครัวที่มี อวนแห่เรือนี้ปล่อยทิ้งไว้ที่ตรงชายหาด ทิ้งพืชพันธุ์ที่ท่านเคยหว่านปล่อยธัญญาหารที่ปลูกไว้ ปล่อยคนที่ได้เคยรู้จักและตามเรามา จิ้งจอกมีโพรงอาศัยนางแอ่นกลางไพรมีรังแท้แต่บุตรมนุษย์ไม่มีแม้ที่จะทอดกาย ไม่เสนอสุดแสนสบาย ไม่มุ่งหมายรวยหลายเท่าแต่ในเรา จะพบสุขชั่วนิจนิรันดร์
ตามเรามาตามเรามาจากเคหาครอบครัวที่มี อวนแห่เรือนี้ปล่อยทิ้งไว้ที่ตรงชายหาด
ทิ้งพืชพันธุ์ที่ท่านเคยหว่านปล่อยธัญญาหารที่ปลูกไว้ ปล่อยคนที่ได้เคยรู้จักและตามเรามา
หากยินดีตามเรามาจงเลิกล้างลาสิ่งเคยทำแบกกางเขนแม้จะหนักล้ำและตามเรามา อาจพรากจากผู้เป็นแก้วตาจากเคหามาแสนไกล สุดทางใส พระบิดาจะต้อนรับท่าน
ตามเรามาตามเรามา จากเคหาครอบครัวที่มี อวนแห่เรือนี้ปล่อยทิ้งไว้ที่ตรงชายหาด ทิ้งพืชพันธุ์ที่ท่านเคยหว่านปล่อยธัญญาหารที่ปลูกไว้ ปล่อยคนที่ได้เคยรู้จักและตามเรามา
สำหรับหัวข้อพระวาจาประจำสัปดาห์นี้ จงตามเรามาเถิด สำหรับช่องทางการติดตามรายการ Sinapis เมล็ดพันธุ์แห่งพระวาจาพี่น้องสามารถเข้าไปใน Facebook หรือ YouTube พิมพ์คำว่าสังฆมณฑลราชบุรี อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe พวกเราด้วยนะครับและติดตามชมรายการได้ในทุกคืนวันเสาร์เวลาสองทุ่มตรง สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอพระเจ้าอวยพรและขอพระเจ้าเสริมกำลังทุกๆท่านครับ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ครับ
ับ
ดังพระวาจา ประทานแก่ผู้ไว้วางใจ ไม่คืนกลับไป ก่อนได้หล่อเลี้ยงจิตใจ ฉันนั้น